ครับสวัสดีครับอยู่กับผมอาห้านะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูช็อตตาเหี่ยวกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเคสที่ไล่ซีวิกเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าจะตาเหี่ยวยังไงนะตาไฟจัดอะตำรวจตาไฟจัดอะ เยี่ยล้อเดียวกัน <laughs> ย้ำแตกอะเหี้ย
แตกอะ
แต่ทะลุแม็กได้แม็กคงแตกอะเมื่อกี้
Oh, hell no!
ไปลงท่อไปแล้ว เอ้ยมองซ้ายนะ
อาจารย์ตัวเอง